ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวบ้านท่าค้อ และท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ เป็นวันศุกร์ที่แปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มีเรื่องจะแจ้งให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ คือเรื่อง รายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สถานที่ตั้งแปลงจะอยู่ที่หมู่ห้าบ้านท่าค้อ ตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับดังจะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับเรื่อง หนึ่ง นางกองแพงหาแก้ว จำนวนแปลงผมจะบ่อ่านครับอ่านแต่รายชื่อซื่อๆเด้อครับเด้อ สอง นางสาวทัศนวรรณคะนานาม สาม นางสาวนิยมลาภยิ่ง สี่นายพรบุญรอง ห้า นางสาวรสลินกองเพชร หก นางสมรักคะนานาม เจ็ด นายอดุลพินโยสุข ครับ ให้มาเส้นมือนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับเด้อ ตรวจสอบแล้วก็เส้นว่ามันถูกต้อง ถ้าบ่ถูกต้องก็อย่าเส้น ผมจะได้ส่งมือนี้ตอนบ่ายช่วงบ่ายนะครับเด้อ ครับมีเรื่องจะแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ